ผงยาวิเศษของข้าจะดูดพิษงูร้ายออกจากตัวของลูกเจ้าตะวันขึ้นพรุ่งนี้เช้า ลูกเจ้าก็จะหายเป็นปกติ พวกเจ้าฟังให้ดีนะ คืนนี้จะเป็นคืนสำคัญเป็นคืนชิงแชมป์ระหว่างข้ากับนางงูผี นางงูผีจะต้องมาเอาชีวิตเด็กคนนี้ภายในคืนนี้จงอย่าเอาเด็กลงจากเรือนเป็นอันขาดทันทีที่เด็กพ้นชายคาเรือน เด็กจะตาย พวกเจ้าจงจำไว้และช่วยกันอยู่เวรยาม เมื่อเห็นใครแปลกหน้าขึ้นมาบนเรือนจงช่วยกันจับไว้ ข้าจะเสกเชือกกล้วยให้พวกเจ้าไว้เดี๋ยวนี้ เพื่อจะใช้มัดมันจำไว้นะผู้ที่มีวิญญาณของนางงูผีสิงอยู่เท่านั้นที่จะขึ้นมาเอาเด็กจากเรือน เอาล่ะนี่คือเชือกกล้วยพวกเจ้าเก็บเอาไว้ให้ดีนะ คืนนี้เราจะจับนางงูผีกันละ
แว่นฟ้า ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นแว่นฟ้า เจ้าจงอยู่ใต้อำนาจสะกดจิตของข้าจนถึงเวลาอรุณรุ่งและจงปฏิบัติตามคำสั่ง แว่นฟ้าเจ้าจงไปที่บ้านกำนันขึ้นไปบนเรือนไปเอาลูกสาวกำนันลงมาให้พ้นชายคาเรือน ไปสิ ไปสิ ไปเดี๋ยวนี้แว่นฟ้า